สวัสดีครับผมเอาต่อนะครับผมจะเป็นกางเกงขาสั้นนะครับกีฬานะงานแบรนด์ออกเยอะเหมือนกัน
Run.
ตัวนี้กระสอบ 8,500 บาทนะครับผมหนัก 4-5 กิโลแต่จำนวนเยอะมากนะครับผมจำนวนนะครับอยู่ที่ประมาณ 280 ถึง 300 ชิ้นนะครับผมดูสีที่สดมากนะครับผม
โอ้ยพี่แดงรับรีวิวโอเคเดี๋ยว
ตัวนี้ป้าย UK นะตัวนี้สวยเหมือนกันนะครับผมตัวนี้เราไม่ค่อยไลฟ์เท่าไหร่นะเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
ดูดี สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ผมบอกให้ตัวนี้ไม่ผิดหวังเหมือนกันนะครับผมมี 280 ถึง 300 ชิ้นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าบาท 30 ต้นๆนะแล้วดูแต่ละตัวสิครับผมสวยมากๆเลยนะครับผมจะมีเซิร์ฟมาด้วยนะครับผมก็เซิร์ฟเนี่ยโอ้เซิร์ฟรถกระสอบแพงมากนะผมบอกให้นะ
ช่องเห็นมันขึ้นนาทีอะช่องอะไรพี่
นี่ครับกางเกงไนกี้ครับ ดูกันต่อเลยนะครับผมเห็นป่ะอันนี้ยี่ห้อเยอะมากเลยนะครับผมแล้วสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
แบรนด์โคตรเยอะเลยจ้ากระสอบนี้
ขายดีมากครับตัวนี้นะครับผม ขายเฉพาะหน้าร้านก็ไม่พอเลยนะครับผม นี่ครับ Adidas นะผมบอกก่อนนะ Adidas นะ Calvin Klein ครับ กางเกงวอร์ม เป็นกางเกงขาสั้นกีฬาที่สวยจริงๆนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยมากๆนะครับผม ดูครับเห็นป่ะมันจะมีเซิร์ฟปนมาด้วยนะครับผมเซิร์ฟไม่ใช่ถูกนะครับผมกระสอบเซิร์ฟล้วนนะครับผมแต่เนี่ยมันจะรวมกีฬาแล้วก็มีผสมเซิร์ฟมาด้วย เซิร์ฟ แล้วงานแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะครับผมเลยสภาพใหม่ทั้งนั้นเลยนะ Under Armour ครับ Under Armour สวยๆเลยนะครับผมเอาย่ออยู่ทางนี้นะครับตัวทีครับ ด้านหลังนะ สวยมากครับผมกระสอบนี้คุ้มแน่นอนครับผมธงชาติอเมริกาครับผม โอ้โหดูสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ต้องบอกแค่นั้นนะครับผม โอ้ดูดีครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมตัวนี้เป็นกางเกง กีฬาขาสั้นนะครับผมกางเกงกีฬาขาสั้นนะครับผม แล้วแบรนด์ออกเยอะมากกระสอบนี้นะครับผมเป็นกระสอบแบรนด์เยอะแบรนด์ล้วนครับผมแบรนด์ล้วนนะ ดูนะครับผมแบรนด์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ Adidas อะไรแบบนี้นะครับผม
อาดิดาส
โอ้นี่เหมือนกางเกงของไอ้นู่นเลย อะไรหมอตูนินมอตูนินนะโย่
ของหมอสุรินทร์
อารีน่าครับ ดูนะครับผมแบรนด์ล้วนๆเลยนะแบรนด์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมและสภาพใหม่นะครับผม ดูสิครับผมสีสดๆสวยๆเลยนะครับผมสีสดๆสวยๆเลยนะครับผมกระสอบนี้ 8,500 บาทเฉลี่ยแค่30กว่าบาทมีถึงเกือบ300ตัว280ถึง300ตัวนะครับผม280ถึง300ตัว ดูนะสวยมากแมมโบ้ครับผมแมมโบ้โอ้โหโคตรสวยอะครับผม สวยมาก Adidas ครับ ดูนะแบรนด์ออกเยอะมากครับผมแบรนด์ออกเยอะมากขออนุญาตยืนแล้วกัน
อโนด รบกวนเอาตัวแขวนให้เป็นหน่อยวันที่แขวนให้มาริโอหน่อยสิ
ตัวไหน โอ้แบรนด์เยอะมากครับผมดูเห็นปะโอ้แบรนด์เยอะจริงๆ
พี่แดงพี่แดงนะพี่แดง
โอ้ดู
พี่แดงโชคดีอีกแล้ว
สวยสวยทุกกระสอบครับผมสวยทุกกระสอบจริงๆ
งานสีอันนั้นไม่มีเลยจ้ะแทบจะไม่มีเลยจ้ะ
งานมันเนี้ยบจริงครับกระสอบนี้งานมันเนี้ยบจริงๆนะแล้วแบรนด์ออกเยอะมากนะครับผม ไปไวนะเพราะจำนวนมันเยอะมากครับมีเกือบ300ชิ้นนะครับผม แล้วยางจะไม่เสียเลยนะครับผมกระสอบนี้จะเป็นยางไม่เสียเลยสีสันสดใสนะครับผมสีสันสดใสนะ ดูสิครับโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยก็แค่30กว่าบาทต่อชิ้นเองนะครับผม30กว่าบาทต่อชิ้นเองนะ แล้วงานโอ้โห
ใช่ค่ะพี่แดงสวยมากๆเลยจ้า
นี่นะครับผมดูเห็นป่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมแบรนด์กีฬาขาสั้นนะแถบสวยๆเลยนะครับผมโอ้สปองบ๊อบเอาตัวนี้เป็นของผู้หญิงนะสปองบ๊อบ สวยจังเลยสปองบ๊อบ ตัวนี้เป็นเซิร์ฟอีกนะครับผมเซิร์ฟลายฮาวายนะครับเซิร์ฟนะ
บอกให้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนจ้ากีฬาขาสั้นป้าย
เซิร์ฟจริงๆ
UK นี่ไม่มีคำว่าผิดหวังจ้า
8,500 บาทนะครับผมกระสอบนี้ 8,500 บาทกีฬาขาสั้นนะครับผมกำลังเกงกีฬาขาสั้น หมดคือหมดนะครับผมหมดขายหน้าร้านไม่พอนะมาแบ่งขายกันบ้างทางออนไลน์กันบ้างนะครับผมมาแบ่งขายทางออนไลน์กันบ้างนะ
ตัวนี้พอไหมลูกเอาอะไรคะ
280ถึง300 ตัวนะครับผมเฉลี่ยแค่30กว่าบาทต่อชิ้นนะประมาณ30กว่าบาทต่อชิ้นนะครับผม ประมาณ30 บาทเองนะต่อชิ้นนะครับแล้วไปขายนะครับผมขาย80ตัว100ได้สบายนะครับผมประมาณนี้นะเราขายไวๆนะครับผมขายไวๆนะ แล้วแบรนด์ออกเยอะจริงๆเกงกีฬาขาสั้นตัวนี้นะผมบอกไว้ก่อนนะเวลาเราเปิดงานญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ครับผมกว่าจะได้อาดิดาสไนกี้มาได้น้อยจริงๆผมบอกไว้ก่อนนะไนกี้ครับ
วันนี้หน่อยค่ะตัวค่ะตัวนี้หน่อยค่ะ
เราได้น้อยนะแต่กระสอบนี้นะเราเปิดทีเดียวนะครับผมเปิดกระสอบเดียวนะผมบอกให้ได้เพียบดูสิครับของสวยๆตรงนั้นสีสดผมบอกให้สภาพใหม่ไม่มีขาดเลยนะครับผม
เดี๋ยวให้ของมาก่อนได้ไหมเราจะบอกราคาได้ค่ะ
ไม่มีขาดเลยนะผมบอกให้น้อยมากๆครับแทบจะไม่เห็นตำหนิเลยนะ
เดือนหน้าค่ะ
ยางยังดีอยู่เลยนะครับผมยางยังดีอยู่เลย แล้วดูนะ โอ้โหสวยจริงๆดูดิครับผม
ยังไม่ทราบจ้า
สวยจริงๆครับ นี่คือว่าสวยทุกกระสอบเลยนะทำงานแบบว่าที่เรามาบอกว่าคือสวยทุกกระสอบคือสวยทุกกระสอบจริงๆนี่ครับผมเห็นป่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมกางเกงกีฬาขาสั้นนะผมขอไปไวหน่อยนะจำนวนมันเยอะครับ มีถึง300ชิ้นนะครับผม300ชิ้นนะ280ถึง300นะครับผมไม่ทิ้งห่างขนาดนี้นะราคาอยู่ประมาณนี้ Under Armour ครับผมมาได้มาเพียบเลยนะ Under Armour อีกนะครับผม ดูครับสีสันสดใสครับผมคุ้มแน่นอนครับผมน้ำหนัก15กิโลนะป้าย UK นะครับผมตัวนี้นะครับผม ลูกค้าออเดอร์หน้าร้านก็แทบจะไม่พอแล้วนะครับผมมาแบ่งกันบ้างมาแบ่งทางออนไลน์กันบ้างในของดีๆนะครับผม Quiksilver ดู Quiksilver อย่างสวยอะครับ ผมยังสวย Quiksilver โอ้โหสวยๆดูผ้าสะอาดมากนะครับผมผ้าสะอาดมากๆเลยนะครับ ผ้าสะอาดมากๆแมมโก้โอ้โหดู โคตรแจ่มอะครับผมโคตรแจ่มอะครับ 8,500 บาทนะครับผม กระสอบรีวิวมีลูกค้ารับแล้วนะครับผมมีพี่แดงรับแล้วนะครับผม กระสอบใหม่ inbox เข้ามาได้ครับผมมีค่าจัดส่ง200 ถึง 300 บาทนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ละพื้นที่นะครับผม นี่เห็นป่ะใหม่ใหม่สะอาดจริงๆใหม่สะอาดจริงๆครับผม
กระสอบอื่นก็สวยเหมือนกันนะคะพี่กมลทิพย์สวยสวยทุกกระสอบเลยจ้า
เปิดมาผมบอกให้เปิดมาทุกครั้งนะครับสวยทุกครั้งเลยกระสอบนี้นะครับผมกระสอบป้าย UK นะครับผมกีฬานะครับผม ดูสิครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยดูเห็นป่ะ สวยมากเลยนะบอกให้นี่ดิ
ขนาดว่าลูกค้ารับแล้วเราก็จะไลฟ์ให้ดูทุกตัวนะคะไม่ใช่ว่าพอลูกค้ารับแล้วเราไม่ไลฟ์ให้ดูนะคะ
แล้วดู
สำหรับโกดังเรานะถึงกระสอบไหนลูกค้ารับแล้วเราก็ไลฟ์ให้ดูทุกตัวเลยนะจ๊ะ
โอ้โหดู
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
โคตรสวยอะครับผมต้องพูดแบบนี้ว่าโคตรสวยนะครับผมเห็นของจริงยิ่งสวยกว่าเดิมนะครับผม บอกไว้ก่อนนะเวลาเราไลฟ์นะครับผมการไลฟ์นะ เราจะไลฟ์ให้ลูกค้าท่านอื่นดูด้วยนะครับต่อให้มีลูกค้ารับแล้วเราก็จะไลฟ์ลูกค้าอื่นด้วยเผื่อลูกค้าที่ว่ายังลังเลหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้กับสินค้าตัวนั้นนะได้เห็นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ได้แบ่งปันกันด้วยและอีกอย่างเจ้าของกระสอบที่เขาได้ไปเขาก็จะได้เห็นเสื้อผ้าทุกชิ้นนะครับผมว่าได้ครบไปทุกตัวและทุกชิ้นนะครับผม
อะไรนะ ไม่เรื่อยๆจนว่าห้องมดอะค่ะ
ดูนะครับผมดูนะครับ 8,500 บาทนะครับผมคือหมดนะครับผมหมดคือหมดนะครับผมมีไม่กี่กระสอบจริงๆนะมีไม่กี่กระสอบนะครับผมเพราะเราขายทางหน้าร้านก็เยอะนะครับทางหน้าโกดังก็เยอะนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้ามารับกันเยอะนะครับผม ไม่ผิดหวังครับตัวนี้เอาไปไม่ผิดหวังนะครับผมกางเกงขาสั้นกีฬานะครับผมกางเกงขาสั้นกีฬานะ
ค่ะ
ก็สวยจริงๆดูสิครับผมสวยมากๆเลยนะ เห็นว่าใหม่ๆเลยนะผ้าใหม่แล้วงานยี่ห้อออกเยอะมากงานแบรนด์ยี่ห้อออกเยอะมาก ดูสิครับโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม โอ้ลายจี๊ดลายโอ้โห คือหัว
โอ
ผมจะพูดอธิบายยัง้ไงดีเหมือนกับว่าเราได้หัวผ้าออกมาหลายตัวมากนะครับผมเกินครึ่งกระสอบนะที่เป็นหัวผ้านะแล้วดูลายโอ้โหอย่างแจ่มอะครับผม
โอ้
นี่กว่าจะไปซื้อตัวนางแบบมาถ่ายรูปได้นะโคตรสวยอะครับเอ็กมากเลยนะ
ช่วยจังตอนนั้นเลยวะ
นี่ผมบอกให้นะอยู่ใกล้อุ่นเหมือนเจ๊เลยนะเหมือนเจ๊เจ้าของโกดังเลยนะหุ่นนี้นะเหมือนเจ๊ตอนสาวๆนะสาวจนตอนเด็กๆเลยนะ พอโตกินเยอะหน่อยนะ ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้านะครับผมที่ยังทนดูผมอยู่นะครับผมขอบคุณจริงๆนะยังต้องทนดูกันสักพักก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะหมดแล้วนะครับผม แต่กระสอบนี้จำนวนเยอะนะ
สวยบอกให้ว่าสวยสวยแบบสวยมากๆเลยจริงๆ
โอ้โหสวยจริงๆแล้วดูดิ แล้วใหม่จริงๆครับผม คุณพี่แดงได้ไป2กระสอบที่สวยจริงๆนะกางเกงอังกฤษ รสชาติอังกฤษนะครับผมอัมโบนะครับผมอัมโบลิขสิทธิ์แท้นะครับผมอัมโบ 8,500 บาทครับกระสอบนี้นะครับผมกระสอบรีวิวลูกค้ารับเป็นแล้วนะครับผม ใครอยากรับกระสอบใหม่หรือมาไม่ทันนะครับผม inbox เข้ามาได้ ใหม่นะ หน่อยนะครับผมแถวนี้เราสนามแข่งใกล้กับบุรีรัมย์นะครับผม 8,500 บาทนะครับผม 8,500 บาทนะครับผมกระสอบนี้นะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะของสวยๆนะครับผมของสวยๆนะ ไม่ได้มาไลฟ์กันบ่อยๆนะครับผม โอ้โหสวยจริงๆเลยนะครับผมคุ้มมากแล้วตกแค่30กว่าบาทต่อชิ้นเองนะ30กว่าบาทต่อชิ้นเองนะ แล้วใหม่จริงๆใหม่สะอาดผ้าสะอาด 95% ขึ้นนะครับผม 95% ขึ้นเลยนะครับผม มีทั้งกางเกงกีฬาขาสั้นกางเกงเซิร์ฟปนมาด้วยนะครับ นี่อาดิดาสนะครับผม โอ้โห ราคานี้คุ้มมากอาดิดาสต่อนะอาดิดาสต่อเลย งานแบรนด์ออกเยอะครับผมเหมือนงานหัวผ้าครับผมเหมือนกระสอบหัวผ้าครับผม ผมบอกว่าเปิดแบบนี้ครับผมเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับผมพร้อมขายได้เลยนะ ไม่ต้องมานั่งแยกอะไรเลยนะครับผม แทบจะไม่มีหางผ้าเลยนะครับผม กางเกงตัวนี้ Calvin Klein โอ้โหโคตรสวยอะครับผมโคตรสวยเลย Calvin Klein ทั้งตัวเลยนะ โอ้โห ของจริงสวยมากเลยนะครับผมของใกล้ๆเลยครับผมถ้ามองละเอียดนะครับ แล้วดูดิครับโอ้โห แล้วดูสวยๆอย่างนั้นเลยนะครับผมกางเกงกีฬาขาสั้นครับกระสอบละ 8,500 บาทนะครับผมกระสอบรีวิวนะครับผมจัดส่งฟรีแต่มีลูกค้ารับแล้วนะครับผมกระสอบใหม่สามารถรับได้นะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับผมมีค่าจะส่ง200ถึง300 บาทนะครับผมมีค่าจะส่ง200ถึง300 บาทนะครับผม ผมบอกให้นะครับของสวยๆแบบนี้อย่าลังเลนะครับผมเกิดมีลูกค้ามีการเอาไปขายต่อนะครับลูกค้าจะมายกรถไปนะครับผม อาจจะพลาดและรออีกนานนะครับผม โอ้ดูไนกี้นะสวยมากเลยครับตัวนี้ก็ไนกี้นะครับผม ไทยบ็อกครับผมโอ้ไทยบ็อกก็ติดมาด้วยครับไทยบ็อกซิ่งครับผมโอ้ย ดูดิ โคตรแจ่มมาครับผม โอ้ย โคตรสวยครับผมดูสวยๆทั้งนั้นเลยนะ แคปป้าครับผมโอ้โหแคปป้าสวยจริงๆแคปป้าสวยมากนะครับผมดูด้านหลังสิครับผมแคปป้านะ โอ้โห ใหม่ๆทั้งนั้นนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับมีไม่กี่กระสอบนะครับผมจริงๆครับผมมีไม่มีกี่กระสอบครับ เชื่อใจทางโกดังได้เลยครับถ้าบอกว่าไม่มีกี่กระสอบก็คือใกล้จะหมดแน่นอนนะครับผมตัวนี้ Quiksilver ครับ Quiksilver ใหม่มากๆครับผม 8,500 บาทจะไปไวๆนะ ไปไวๆกันหน่อยนะครับจำนวนเยอะครับมีอยู่ที่ประมาณ280ถึง300ตัวครับผม280ถึง300ตัว ดูครับผมโอ้โหอเมริกาอีกแล้วครับผมนี่ใหม่นะผมบอกให้นะดูไอ้กล้องอาจจะสีซีดๆไม่ใช่นะจริงๆมันเป็นสีครีมนะครับผม เป็นลายอเมริกาครับผม ดูครับผมสวยมากครับผม3,000ไอ้8,500 บาทครับผมไปติดราคากระสอบที่แล้วอยู่นะ โอ้โหดูดิ นี่ตกแค่30กว่าบาทต่อชิ้นเองนะ30กว่าบาทต่อชิ้นเองนะครับผม เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับผมเยอะมาก โอ้โหดูเซิร์ฟสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเซิร์ฟสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ผ้าสะอาดมากครับผมผ้าสะอาดมาก ดูดิครับผมโอ้โหลายดอกชบาสวยๆเลยนะครับผม ไนกี้อาดิดาสเทียบเหมือนกันนะครับผมเยอะเหมือนกันครับกระสอบนี้นะครับผมเป็นกระสอบวินเทจกระสอบนี้จะเป็นแบรนด์เยอะเหมือนกันออกมาเยอะมากครับผม ดูครับดูครับโอ้โหใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม กระสอบนี้ 8,500 บาทนะครับผม 8,500 บาทนะ โอ้โหดู Quiksilver ก็เยอะครับผม สายเซิร์ฟครับผมสายเซิร์ฟไปใส่เล่นทะเลกันได้นะครับผม ดูครับผมโอ้ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมใหม่ๆทั้งนั้นเลยกางเกงกีฬาขาสั้นนะครับผมโอ้โหติดในนี้มาลินเร็วนะครับผมโอ้โหเดลนะครับผมดูนะ โอ้แล้วเดลสวยมากครับผมโอ้โหกางเกงกีฬาตัวนี้มวยนะครับผมใส่ไปชกมวยได้ใส่ไปซ้อมเมียได้นะครับผม ดูนะครับผม 8,500 บาทนะครับผมกระสอบนี้ 8,500 บาทนะ ดูยังความสวยมากตลอดเลยนะผมบอกให้นะอยากให้ดูใกล้ๆมากและสวยมากครับผม 8,500 บาทนะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มมากครับตกแค่30 กว่าบาทต่อชิ้นนะในกางเกงแบบแทบจะหัวผ้าทั้งกระสอบเลยนะครับผม เกินครึ่งนะครับหัวผ้านะคือเกินครึ่งแน่นอนนะครับผม ไปแยกทำราคากันอีกทีนึงนะครับผม สวยมากๆเลยครับผม สุดจัดนะครับผมกระสอบนี้สุดจัดเลยนะครับผมสวยทุกกระสอบเลยนะครับผมสวยทุกกระสอบเลยนะ ผมเห็นมาหลายรอบแล้วลูกค้าตัดมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ไม่เคยผิดหวังครับกระสอบนี้ไม่เคยผิดหวังจริงๆไม่เคยผิดหวังจริงๆดูไนกี้สวยมากเลยนะครับผม กระสอบนี้ป้าย UK นะครับผมหนัก 45 กิโลนะครับผมจำนวนชิ้นนะครับผมอยู่ที่45อยู่ที่280ถึง300 ชิ้นนะครับผม280ถึง300 ชิ้นนะและเฉลี่ยเวลาเราเฉลี่ยเป็นรายชิ้นนะถูกมากเอ็กโคครับ เอ็กโค เวลาเราไปเฉลี่ยนะตกแค่30 กว่าบาทต่อชิ้นเองนะราคาไม่สูงมากครับผมราคาถือว่าไม่สูงมากสำหรับผ้าสวยๆแบบนี้นะครับผมงานแบรนด์ออกเยอะแบบนี้นะครับผมผมบอกว่าไม่สูงมากจริงๆครับผมเราไปเปิดกระสอบเป็นหมื่นนะครับผมได้ยี่ห้ออ่านแบรนด์อะไรไม่เยอะขนาดนี้นะครับผมไม่เยอะขนาดนี้นะ โอ้โหดูสวยมากครับผม คือไปแขวนมันจะ เราคัดหัวผ้ามาล้วนๆเลยนะครับผมเหมือนเวลาเราไปแขวนนะครับผมเราสามารถทำราคาได้ทุกตัวเลยนะ 70% 80% ของกระสอบเลยนะครับผมเวลาเราไปทำราคานะครับผม แล้วดูสิครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหดูสวยๆทั้งนั้นเลยลำทองอาดิดาสอะโคตรสวยครับ ดูสิครับผมโอ้โห ดูเซิร์ฟครับโอ้โหลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมกระสอบนี้ 8,500 บาทนะครับผม เยอะจริงๆครับผมเยอะมาก เยอะจริงๆครับโอ้โห Quiksilver สวยจริง ดูครับโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะ เอซีมิลานครับผมโอ้โหเกงบอลก็มาด้วยนะครับผม สายทีมกีฬาก็มีนะครับผม เดี๋ยวเรายังมีไลฟ์ต่อๆไปนะครับผมเรายังมีไลฟ์อีกนะครับผมจะไลฟ์กันต่อนะครับผมเดี๋ยวรอบต่อไปน่าจะเป็นฮาวายนะ รอบต่อไปน่าจะเป็นฮาวายชายนะฮาวายชายนะ ดูใหม่ๆนะใหม่ๆเลยครับ ผมจะไปเร็วหน่อยนะครับผมให้ดูเลยนะครับผมให้ดูทุกตัวเลยนะ ดูเห็นไหมครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะ280ถึง300 ชิ้นนะครับผมที่เห็นเนี่ยเฉลี่ยแค่30 กว่าบาทต่อชิ้นเองนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่พลาดกระสอบรีวิวนะครับผมสามารถสั่งได้นะครับผมสั่งกระสอบใหม่ได้นะครับผมในราคา 8,500 บาทนะครับผมค่าขนส่ง inbox เข้ามาสอบถามอีกทีนะครับผมอยู่ที่200ถึง300นะครับผมอยู่ที่200ถึง300 บาทนะครับผม คุ้มมากนะครับผมบอกโคตรคุ้มมากครับผมกางเกงกีฬาครับผมตอนนี้2ตัวสินค้านะครับตัวนี้ Adidas ครับผม ดูครับโอ้โหอย่างสวยครับ สวยมากๆครับ อย่างคุ้มนะผมบอกให้อย่างคุ้มเลยนะ มันเยอะจริงๆนะผมบอกให้เยอะมากเลยนะแล้วดูสีสดๆยังมีเยอะเลยครับผม 8,500 บาทเองนะผมบอกให้ 8,500 บาทนะโคตรคุ้มนะ แล้วจำนวนเยอะมากครับผมโอ้โห Quiksilver เพียบ Adidas เพียบ Quiksilver เพียบนะ เกงเซิร์ฟลายสวยๆเยอะ โอ้โห Under ก็สวยนะ ก็ดูดิสวยจริงๆเลย Billabong ครับ โอ้โห ดูสีสวยๆทั้งนั้นเลย อย่างคุ้มนะครับผมกระสอบนี้ 8,500 บาทนะครับผม ข้ามไปนิดนึงครับมันเยอะจริงๆครับ โอ้โหดูใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะสภาพใหม่เลยนะครับผมแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับผมตำหนิน้อยมากๆนะครับผม ดูครับโอ้โหอาดิดาส มันแปลกๆอาดิดาสสวยมากเนาะมีแบบแปลกๆด้วย ทีมชาติอังกฤษ ทีมชาติอังกฤษ โอ้โหดูแล้วใหม่ดูความใหม่ของเขาสิครับอัมโบ คุ้มมากครับคุ้มจริงๆบอกให้นะ นี่ครับ กระสอบนี้นะครับผมกระสอบนี้เป็นป้าย UK นะครับผมเป็นกางเกงขาสั้นงานเกรดพรีเมียมกระสอบละ 8,500 บาทจำนวนอยู่ที่ 280ถึง300 ตัวนะครับผมจำนวน 280ถึง300 ตัวเฉลี่ยต้นทุนแค่ชิ้นละ 30 กว่าบาทเองนะครับผมตีให้ 30 แล้วกันนะครับผม